มึงน่าจะเอาไอ้มึงมึงมีประแจป่ะมึงมีประแจป่ะ
มีมีมี
เอาไปดิเอาไปดิเอาไปดิทุบไปดิไอ้เหี้ยประแจทุบไปดิยึดไปเลย
ยึดดอกยึดดอก
ยึดไปเลยไอ้สัตว์ ได้จะไปเอามาแล้ว
โตมีคนถามหาในทวิต
เอาดิเอาดิเอาได้เอาได้ไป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 
ขอนั่งดีๆก่อน นอนเล่นอยู่แป๊บนึง
ต้นตีนมา
แล้วเป๊ปไม่ต้องลง
เอาเนี่ยมึงเอ้ย
ลงดิลงดิ
เอาดิเอาดิเอาดิ
เพื่อนไม่ต้องห่วง
เลขสามสี่
สวย
สามสี่สามสี่
เขาส่งจีบ้านดีจีฮัลโหล
สามสี่ด่วน
รวด
สองโหล
เร็วๆนะรีบเล่นนะจีบ้านดีจีจีบ้านดีจีมาส่งจีพวกพวกกากนี่มันส่งจี
โอ้มึงวิ่งแทงกูอยู่มึงยกเลิกได้ด้วยเหรอวะ
ไอ้เหี้ย
โชค
ล้มไม่จัดไอ้สัตว์เฮ้ยมันล้มมันล้มไม่เฉยถอย
อะไรอ่ะตัวนั้นคือวิ่งอยู่วิ่งแทงกูเฉยแล้ว
ข้างในทีละคนลงรถทีละคนใจเย็น
ไอ้โม่ห่อ
ดิห่อดิเนี่ย
มีระเบิดวางมีระเบิดวางใครห่อออกไปออกไป
ระเบิดวางเนี่ยตายตายห่อไปห่อไปห่อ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 เล่นเลยตำรวจก่อนที่ตำรวจจะมา
เดี๋ยวครบให้เดี๋ยวครบให้เร็วเร็วกำลังลงมาพวกเขากำลังลงมา
ข้างในมันชุบ
ห่อดิเซิร์กใครได้ห่อดิไอ้บอยไอ้เคี้ยมึง
ไอ้
ครบให้อยู่ครบให้อยู่บอย
อย่าทะเลาะกัน
ไปพี่ห่อไป
มันมีระเบิดแล้ว
ไอ้นั่นมันติดประตู
อย่าเข้าไปนะอย่าเข้าไปนะวางไว้เออครบให้อยู่
อย่าจริงจังอย่าจริงจัง
ไม่ตายไม่ตาย
อย่าชินจังอย่าชินจัง
ไม่กล้าบวกไอ้เหี้ยเหมือนเดิมไอ้สัตว์ อ้าวไอ้เหี้ยหมาออกมาไอ้สัตว์
เป็นที่อะไร
โอ้ไม่งามแล้วอย่างนี้ไม่งาม
ไม้ตีไม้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 
อย่าแย่ง
ตีดิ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 บังบังตีบัง
ลบลบเอ่อเล่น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 
บางพี่เราตีเด็กเป็ดดิที
มาดี
สวย
สวยเด็กเป็ด
ตายตายตาย
เอามันเข้าคุกเหรอ
อ้าว
เข้าคุกมันเข้าคุก
เข้าคุก
ยิงข้างบนดิยิงข้างบนดิปืนอ่ะ ปืนยิงข้างบนหน่อยไอ้สมยิงดิ
ไม่โดนพี่
ไปขยับไป
ไม่โดนไม่รู้ไปทำไมเหมือนกันมันติดอะไรก็ไม่รู้อะ
ติดเหล็กไงยิงหัว
มันกินยามั้ง
อ๋ออันวิ่งเข้าข้างใน
กินยามันกินยามันกินยา
ได้ไม่ต้องยิงงั้นมันกินยา
ปล่อยมัน
ปล่อยมันไอ้เหี้ยระเบิดเลย
ตำรวจมาตำรวจมา
ระวังระเบิดระวังระเบิดพี่โน
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ไปดูบ้านให้
เฮ้ยมีตัวมามีตัวมา
เอาดิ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 ตัวออกมาตำรวจมามันเล่นตำรวจมามันเล่น
ยิงให้อยู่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 
ทุบทุบทุบ
มึงเล่นเหมือนเคอ่ะน่ามึงต้องรู้เว้ยว่ามึงต้องทำยังไง
มึงกินยานะตัวนั้นระวังกินยาเฮ้ยระวังออกมาแล้ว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  ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่
ประตูปืนบ่ได้บวก
ห่อได้ตัวหนึ่งห่อได้ตัวหนึ่งห่อได้ตัวหนึ่งเห็นเปล่าเอารถมาดิเอารถมาดิขึ้นกับพี่โนได้ขึ้นกับพี่โนได้
ครบให้
เจ็ด
เฮ้ยระวังโทษ ดูว่าอยู่เล่นไปเล่นไป เล่นไปยิงให้อยู่
ตีตีให้มา
หลังหลังหลังเอาไปเลยตีไป
เฮ้ยมีผู้หญิงตัวหนึ่ง ระวังระวังถอยลุงถอยลุงถอยให้ลุงเล่น
ปล่อยปล่อยลุงเล่นเลย
แตกแตกอุ้มในตัวหนึ่งนะตัวเนี้ย
ห่อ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 เร็ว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 พี่โนเอารถมันรับใกล้ๆหน่อยเร็ว
หน้าประตู
ห่อเลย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 
เร็วเร็วเร็ว
ผมห่อไปก่อนนะ
ยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้ว ออกมาแล้วกำลังถอยกำลังถอยไปช่วยเคสอุ้มก่อนไปเฮ้ยไปช่วยกระเด็มก่อนดีกว่าไหมฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลไปช่วยเคสอุ้มก่อนดีกว่าไหม
ไม่ใช่ไปอ่ะอันนั้นเพื่อนอันนั้นเพื่อนอันนั้นเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาเพื่อนส่งโรงพยาบาล
ครับเดี๋ยวโดนจับ
เขาแทงอยู่
ฮัลโหลดูดิยิงให้หน่อยดิจะออกไปแล้วจะออกไปแล้วมันยิงให้หน่อยดิแล้ว เฮ้ยเฮ้ยตำรวจยิงให้หน่อยดิจะออกไปแล้วเนี่ยจะออกไปแล้วเนี่ยไอ้แล้วมันจะตีตำรวจมันจะตีแล้ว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 ไอ้แล้วมันโดนไอ้แล้วมันโดนไอ้แล้วมันโดนไอ้แล้ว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 โดน
มันเจอครับ
เฮ้ยเขาไม่ตีแล้ว
ใครสลบ เร็วไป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 เร็วเขาเข็นรถอยู่ไปเลยไปเลย
โอ้ย
น่าโดนใครยิงอ่ะ
บ่ฮู้โดนไผบ่
เพื่อนเราโดนอุ้มอีกแล้ว ตู้ตำรวจไปช่วยเพื่อนผมด้วย โอ้ตำรวจเก้าคน นี่ไงเธออยู่นี่
ให้ให้พวกเราที่ไม่ได้ทำอะไรมารอนี่ให้พวกเรามาทำอะไรมารอนี่
ไปแล้ว
ให้ให้เราเราดึงไอ้แรปไว้ก็ดี เอาไอ้เหี้ยโทษทียิงผิด
เองสแกนเองอยู่ตรง
ไอ้เหี้ยเฮ้ยมอไซค์แรปโทษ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 ขอโทษไงเราขอโทษไม่ได้เหรอ
ขอความซ่อมหน่อยครับ ขอความซ่อมหน่อยครับ
หนึ่งมันโดนบัมอยู่
นี่ขายกล่องซ่อมประชาชนแล้วอ่ะตำรวจอ่ะ
จะแรปยิงให้ก่อนดีจะแรปยิงให้ก่อนดี
ตำรวจไปเร็วตำรวจไปเร็ว
อะไรจะแล้วไม่ช่วยกันเคลียร์ก่อนหรอ
โอ้ไม่ช่วยเคลียร์ก่อนหรอแรปแรปแรปจ๋าแรปจ๋าแรปจ๋า แรปแรป
บอกว่าไม่เอาเราสักบาทอ่ะลุงดูดิ
เอาอะไรซ่อมรถอยู่เดี๋ยว
สองเคสก็เก้าหกสองสอง
เอาก็เปล่า
แรกผ่านไป
ตึงสอนอดึงแหละดึงแหละ
แรกผ่านไป
หน้าแล้ว
เท่ากับหมอตลอเลย
จากเคสอุ้มเดียวเลยแต่นี้ดึงแหละดึงแล้วไง ไปแล้วเป็นไงไปแล้วอยากเคสอุ้มแล้วไปแล้วเป็นไงเป็นไง
แบบอยู่
จัดเคสอุ้ม
รอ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 มามา
เฮ้ยกดหมอมาอยู่อยู่อยู่ตรงนี้
ไปหมดแล้ว
นะกดหมอมาออกไปแล้วนะ
มันยังอยู่ไอ้สัตว์
บ้านศพ
เจอแล้วไปได้ดูไว้ก่อนดิ
บอกให้เพื่อนมาดิใครจะไม่ได้ทำเหี้ยอะไรมา
บ้านเนี่ยตลอดเจอ
เดี๋ยว
ระเบิดได้ระเบิดได้เข้าไปเอาได้เข้าไปเอาได้เซิร์กเซิร์กไปเร็ว
ขยะให้ให้พี่เม้งดูจุด
ปกติมีปกติ
เซิร์กเซิร์กไปเร็ว
แหลมดูจ่าแหลมดิ
ไปไปดิเออต้องเอา
หมออยู่หน้าบ้านอยู่บ้าน
ดูหัวมึงก็ดักเข้ามาอีกแล้วนะเห็นไหมล่ะไปเข้าไปก่อน
พี่แท็กได้แล้วบอกนะพี่ผมทำ
เซิร์กเซิร์กเซิร์กซ่อมประตูซ่อมประตู
รูดดำๆอ่ะแท็กกลมไอ้กองมึงตามอยู่ใช่ปะตรงหน้าที่มึงขับฮออ่ะ
เป็นแท็กเป็นแท็กเป็นแท็กตึกลุงตึกลุง
โอเคโอเค
นี่เนี่ย มาช่วยหน่อยดิมาอุ้มดิ
ผมโดนยิงผมโดนยิง
มาช่วยดิมาช่วยดิ
บ่ต้องไปไหน
ห่อได้เซิร์กห่อได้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 ไอ้สมห่อไปดิดิห่อไปเล่นแป๊บนึงแป๊บ
ห่อห่อ
ห่อดิห่อดิห่อดิครบได้
ผมมีแต่ผมมีแต่ไป
ห่อเปไปก่อนก็ได้ กูมีกูมีกูมีเดี๋ยวกูห่อเองมึงห่อปะเนี่ยกูห่อแล้วมึงเล่นไปเลยนะกูไปไก่เซิร์ก
คนคนนี้ไม่มีไม่ไม่ไม่มีอาวุธพี่
เอาไอ้เหี้ยไม่ทันละ cancel ไม่ได้อุ้มไปเถอะให้เคสมันดึงไปให้เคสมันดึงไป
แล้วทำไมอ่ะ
ให้คืนให้เคสมันดึงไป
หมดแล้วแล้วหมดแล้ว
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวกูกลับไปเซิร์ก
เอาวันมันมาเอาวัน
ทิ้งทิ้งทิ้งให้มันไปเลยทิ้งมันได้ไปเลยทิ้งให้มันไปเลย
ไม่ต้องไม่ต้อง
เดี๋ยวกูยิงให้เดี๋ยวกูยิงให้เดี๋ยวเอารถออกมาดิเอารถไปไปเอารถมาไปเอารถมามึงมีสมองไหมไอ้สม
หมดแล้วแล้วหมดแล้วแล้ว
ไปเอารถมามึงไปเอารถมามึงจะตีมันทำเหี้ยอะไรไปเอารถมามึงมีสมองไหมเนี่ยไอ้สัตว์
มันยิงไม่หยุดแล้วแล้ว
กูไม่ได้ลุกแล้ว
ไอ้เซิร์กไปเอาศพมาดิไปช่วยไอ้สมดิ
ดูมันยิงมันยิงผมดิลุงโอ้ย
ไอ้แล้วไปเอาไปทำอะไรเนี่ย
ไอ้มึงยิงกูแบบนี้มึงเอาเมาส์คีย์บอร์ดไปเล่นด้วยเลยป่ะไอ้เหี้ย
ไปไปไปเลยโอเคโชคดีแล้ว
กระบะไปโอ้ย
ไอ้เซิร์กทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ตำรวจบุกบุกลุกนะครับแจ้งบุกลุก
ไม่ได้ตายครับผมยังไม่
ตายครับไม่ได้ตายครับเสาไฟฟ้าหายไหมล่ะครับต้นไม้หายไหมล่ะต้นไม้หายไหมล่ะ
ก็ทื่อผมด้วยมึงจะแล้วก็ทื่อผมเฉยอะลุงดูดิ
ตำรวจตำรวจกระทืบเลยครับ
ตำรวจพันแก่งเลย
ไม่ลงไม่ลงไม่ลงอยู่
เอาอย่าว่าเลยครับ
เขาย่ำปืนปืนปูน
ผมกำลังจะออกลูกเอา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 
เออปืนผมบาซาด
หมดแล้วแล้วหมดแล้วแล้ว
โอ้ยกระมดแล้วทำไมอ่ะ
เขาตัดเข้าไปทางหลังตึกแดงหรือเปล่า ตึกแดงลงหลังตึกแดงหลังตึกแดง
มีเคสไปเพิ่มอีกเคสหนึ่งนะ
ไปทางร้านหรู
คันไหนอ่ะสามสี่ป่ะพี่
ใช่ใช่เป็นแท็กออกไปสามสี่ไม่
ยาวขึ้น
คันเมื่อกี้เนี่ย
เข้าอุโมงค์ร้านหรู
มีระเบิดปะเบิดเบิดมีระเบิดปะ
ไม่มีไม่มีระเบิดเก็บหมดละ
ขึ้นด้านบนขึ้นด้านบน
มันอยู่เยอะปะ
เยอะเยอะอยู่ได้ได้ฟรีอ่ะ
เดี๋ยวเรียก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 
เปิดละเปิดแล้วปะ
ได้ได้
เปิดได้เยอะได้
ผ่านแล้วก็ผมไปร้านผ้าแล้วหน้ากระดาษสีเลี้ยวขวาลงทางไหน
จากไม่เตะหัวเลือดผมเดี๋ยวครึ่งหลอดแล้วลุงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดี เฮ้ย
หน้าโรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาล
ขึ้นตรง
แล้วเรามันก็ขังเราไว้มันก็ลงไปชั้นสอง
เซิร์กลงไปเร็วลงไปดิมันยังไม่ได้ล็อกเซิร์ก ล็อก
ล็อกแล้วครับลุง
งั้นลุงเดี๋ยวผมต้อนมันขึ้นมาข้างบนโอเคไหม
เออเออเออ ตอนที่อะไรวะมึงอะ
ตำรวจเขาอยู่ชั้นสามครับ
ลุงขึ้นไปทำอะไร
อ้าวทำไมอ่ะ
เอาเหินหน้า TikTok ไม่รู้จักเหรอเออไม่รู้ TikTok
ขึ้นมาจับดิ
ลงมา
TikTok
ขึ้นมาจับดิ ไปลง
ตำรวจครับเขาวางระเบิดครับวางระเบิดหน้าบ้านผมครับ
เฮ้ยมึงกลัวเพื่อนมึงโดนอุ้มแต่มึงกลัวไอ้เหี้ยดีจีว่ะไอ้เซิร์กมึงดูดีจี
ผมก็อยากไปช่วยเพื่อนนะครับผมก็อยากไปช่วยเพื่อนแต่ว่า
โอ้โห
ไอ้สัตว์
คือคอนบวกห้าไปตีก็ สวิตเบรดนะ
ด็อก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 เกอร์เข้าห้อง
กากไอ้เหี้ย
ด็อกด็อกกี้เออยิงไว้ยิงไว้นัดกดไว้โอ๊ย
เอาพี่เซิร์ก
เซิร์ก
ดี
ไอ้เหี้ย
เซิร์กดี
อ๋อสภาพเออเดี๋ยวเดี๋ยวผม
ร้อยมีคนโดนจับบุกรุกแล้วหนึ่ง
ทำเป็นเล่นติดเล่นความที่ติดเล่นแบบควรที่จะได้ดีๆอ่ะไอ้เหี้ยควรจะที่จะได้เล่น
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
บ้านเขาอ่ะดิ
เอาให้ล่วงงี้
ได้ นี่อยู่ผมปั๊มผมปั๊ม carry อยู่
ขวาเหินลงเหินลงไฮเวย์
ตั้งตั้งตั้งลงข้างล่าง
ขึ้นซ้ายขึ้นซ้ายไปทางไปทาง
ยังแทงไม่โดนนะ
ไม่ไหวไม่ไหวโดนยืด
กลับไปหน้าโรง
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ยังแทงไม่โดนยังแทงไม่โดน
กูโดน
เลยเราใส่หน้ากากอยู่
ตีนี่มันอาจจะตายก็ได้ตีนี่
ระเบิดแล้วนะ
ตีนี่ตีนี่ตีรัวตื่นมาดิตีแม่งดิเหี้ยมันอาจจะตายก็ได้แล้วป่ะ
เตะเตะเตะหัวเตะ
หัวเตะหัว
ไปดิ
เตะเหรอ
เตะเหรอเตะเหรอฮะเมื่อกี้เตะผมวะ
ยิงผม
ยิงให้แม่งจนตายเลยเซิร์กเตะไป
เอาดิเอาดิเอาดิมาดิมาดิมาดิยึดตีนผมดิมาดิยึดตีนนะจะยึดตีนมาดิ
เตะไปไอ้ไอ้ชีเข้าไปเล่นกับมันดิเข้าไปเอามันดิเบิร์ดเข้าไปเอามันดิ เข้าไปเอามัน
พอ
กูไอ้เซิร์กจะสกัดเอง
พอบอลูกหลานมหาลัยมาดิมเจ็ดเหรอ
อาสัน
เตะ
ขวา
เตะไป
ไปเซิร์กเตะไปเรื่อยดูยิงแค่ตีนอ่ะไอ้เหี้ยไม่เป็นไรมึงน่าจะเอาไอ้มึงมึงมีประแจป่ะมึงมีประแจป่ะ
มีมีมี
เอาไปดิเอาไปดิเอาไปดิทุบไปดิไอ้เหี้ยประแจทุบไปดิยึดไปเลย
ยึดเหรอยึดเหรอ
ยึดไปเลยไอ้สัตว์ประแจอ่ะ ไอ้โดนอะไรอ่ะ
โอ๊ย
หน้าโรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาล
ขโมยยิงผม
อ๋ออ๋ออ๋อไม่เป็นไร
ตีเขาลงเลี้ยวตรงกระลาตี
ก่อนนะอย่าให้ลุกได้นะ
ซ้ายลงอีกทีตรงก่อสร้าง
ไม่ไหวแล้ว
ไปไปเบิดแล้วเบิดไปสวยเบิดชิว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 
แล้ว
อะไร
ตีไป
ผมบออ้อนวอนเหรอโอ๊ย
ไอ้เสือมึงบังกูอ่ะมึงสไลด์ทำเฮียอะไร
ระวังข้างบนยิงระวังข้างบน
ผมไม่สไลด์เลยลุงผมวิ่งเฉยๆ
มึงสไลด์ไอ้สัตว์
ไม่ได้สไลด์
สไลด์ไอ้เฮีย
ไม่ได้สไลด์อย่าเถียงที่ลุงผมก่อนอยู่
รอก่อนจะวิ่งไปไหนไรควายรอก่อนดิ
วิ่งหนี
ข้างบนล่วงข้างบนล่วงข้างบนล่วง
มึงไปเอามาดิมึงไปเอามาดิเอาดึงมาหนึ่ง
ข้างบนหน้าบ้านชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
วิ่งอยู่ครับวิ่งอยู่
เข้าไปแล้ว
หนึ่งไอ้ไอ้นี่มันอยู่ไอ้เหี้ยแรปอยู่ไอ้แรปอยู่ไอ้แรปอยู่รอก่อนไอ้แรปมันอยู่
แรปอยู่แล้ว
มาดิมาดิมาเข้ามาไอ้แรปดิเหี้ย
แล้วอยู่ดีจีแล้ว
แต่แรปอยู่ดีจีว่ะแต่แรปอยู่ดีจี
มาดิมาเอาไอ้เหี้ยแรปดิ
มึงเนี่ยชี
เฮ้ยมันลงไปแล้ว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 เร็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 วไอ้เซิร์กเร็วตีมัน ตีหัวมันเออไอ้เหี้ยให้มันยึดไปประแจไอ้สัตว์
ประแจทิ้งโบเขาให้โบเขาให้
ไอ้ชี้ไปเอามาดิชี้
ไปไม่ถึงครับลุง
เออเดี๋ยวกูเหินขึ้นไปเดี๋ยวกูเหินขึ้นไป
ได้ครับได้ได้ได้เดี๋ยวผมรอ
เอาดิ
ผอบอผอบอผอ
เบิดไปเลยเบิดเบิดไปเลยเบิดอย่างนี้มันโดนฟรีเว้ยโดนจับเว้ยเบิด
เรียบร้อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันจะเปียวแล้วมันจะเปียวผม
เอาไว้ประแจเนี่ยเอาเข้าสอนอ
เอาประแจเหรออยากได้เหรอ
ข้างบนมันกินยาข้างบนมันกินยา
ประแจเลยนะ
ไปเลยเบิดไปเลยไปเลยไปเล่นเลยเดี๋ยวโดนฟรีสวย
โอเคล่วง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 
รอรอไม่เบิดไม่ต้องไปแล้วได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เล่นตรงนี้ได้
เสือเสือเสือ
เอาระเบิดดิ
กูไปพักเลย
มีระเบิดไหมมีระเบิดไหม
ไม่มีไม่มีระเบิดอยู่
มีผมมีลูกนึงมาครบหน่อยครับมาครบหน่อยมาครบหน่อย
มึงระเบิด ไม่ระเบิดนี่ระเบิดนี่กูไม่มีระเบิด
ผมวาง
เข้าบ้านไม่ได้
อ๋อเหรอ
ผมวาง
เออวางเลย ไปมึงวางข้างบนไปมึงวางข้างบนไป
ยืมรถหน่อย
เอาไปเลย
มึงระวังไอ้ชี้
มีรถพวกมันที่มันขับได้ปะวะ
ตรงกลับไปทางไอ้นี่
หอยแล้วไปทิ้งดิเฮีย
แรปดีจี แรปดี
เฮ้ยมันในนี่ไม่ได้นี่หว่าตำรวจกี่คนวะ
เก้าคนลุง
โรเบิร์ตโรเบิร์ตไปไปไปเล่นใกล้ๆรถไปนะเพราะว่าเดี๋ยวตำรวจมาเราโดนจับฟรี
โอเคโอเคโอเค
ถ้ามาปุ๊บเราจะได้ขับหนีได้เลย
ไป
ไปขึ้นรถก็ได้
วางข้างบนได้วะ
จะแล้วจะแล้วไม่ต้องยึดเดี๋ยวผมเอาให้เลย เอาแจมันให้กันได้วะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยระเบิดสัตว์
ระวังระเบิดนะครับ
โอ้ยเซิร์กไอ้เหี้ยวิ่งเข้าไปเต็มหน้าเลย เฮ้ยกูได้แท็กสีฟ้าเว้ยกูได้แท็กสีฟ้า ไอ้เซิร์กระวังระเบิดมึงจะวิ่งเข้าไปดูทำเหี้ยอะไรมึงเพิ่งวางนะ
แท็กตัวไล่เลยลุงคันเนี้ย ตัวลากตัวลากตัวลากเอาไปจูนเอาไปจู
มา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 ไอสัตว์ข้างบนโดนไอเหี้ยกูบอกเลยมามาเดี๋ยวขึ้นรถกูมาไอจีมึงมีระเบิดใช่ไหม
ผมมีครับผมมี
มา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 ขึ้นรถกูมาขึ้นรถกูมา
ผมมีด้วย
ขึ้นรถกูมาขึ้นรถกูมามึงไปไหนเล่าไอชีมึงมีระเบิดปะเนี่ยไอเซิร์ก
มี
มาขึ้นมาดิมีก็ขึ้นมา
ขึ้นไป
อ๋อลุงจะไปเหินข้างบนเหรอ
เออมันมันชอบมันมันจะแอบไอตรงนั้นไอเหี้ยพวกเนี้ย
จิโนนะตอนนี้
มีหอปะ
ไม่มีใช้ไปหมดแล้ว
ยาวไปทางหน้าบ้านเลยตอนนี้
ระเบิดอยู่เลย เฮ้ยลืมดูเลยตัวในจักรที่ฮะที่หอก็ตัวดักปะเขาชอบยึด
ในบ้านอยู่ในบ้านเข้าบ้าน
นั่นแหละไอสัตว์มา
Welcome to my
เอาเอางี้
เขาขังตัวเองละ
ผมขอหนึ่งหนึ่งกับพี่เซิร์กถ้าผมแพ้ลุงขอผม
ขอหนึ่งหนึ่ง
ครับไม่มีหนึ่งครับไม่มีหนึ่งครับมาสามคนมึงบ้าเปล่าครับใครจะหนึ่งกับมึง
สามหนึ่งหนึ่ง
มึงก็ไม่ให้เคยให้กูหนึ่งหนึ่งเหมือนกันครับเดี๋ยวกูต่อย
เออกูโดนทิมหน้าทิมหลัง
แล้วพี่ก็ไม่ให้ผมอุ้มเหมือนกันครับพี่ไม่ให้ผมอุ้มเหมือนกันพี่อย่าพี่เซิร์ก
เองก็โดนอนิเมะบ่อยอยู่นะรู้สึกอะ
อนิเมะหาอะไรแม่งโคตรชนคนเทพ
ไอ้เหี้ยเซิร์กไอ้เหี้ยโคตรคนคนเทพนะไม่ไหวนะหนึ่งหนึ่งอ่ะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
ถอยว่า
แม่งวิ่งวิ่งแทงกูอยู่แม่งวิ่งไปที่หนึ่งเฉยกูงงเลยอ่ะ
วืบวืบอ่ะ
คนละทีได้เซิร์กใส่เกาะนะดีๆนะแพ้สองหนึ่งขายขี้หน้าเลยนะไอ้เหี้ย
เอออ่าโอเคโอเคขึ้นลงสามเหลี่ยมสามเหลี่ยม ตัวแหลกเลยตัวนี้
เจอกับเทพเจ้าวาร์ป
ไอ้บ๊อบแม่งเปลี่ยน
ประกายแสง
ไอ้บ๊อบมันเปลี่ยนแผนแล้วมันรับทหารเกณฑ์แบบ ต่างชาติเดียวเลยวะ
ประกายแสงแห่งดีจี
ปั๊บปั๊บปั๊บลงไปด้านหลังไล่กว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสัตว์
เขาเรียกว่าปล่อยอันตีครับพี่ปล่อยอันตีปล่อยอันตีครับ
เฮ้ยมึงลองวิ่งลงไปล่างบ้านแล้วรอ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 ให้โรเบิร์ตยิงดิ
ตายไอ้เหี้ยตาย
น้าตายยิงหน่อย
เฮ้ยมันเกือบตาย
ผมมาแล้ว
ผมมาผมมาไอ้เหี้ยจ่าแหลมยังไม่ได้ไปไหนเลย มันเกือบตายมันเกือบตายมันไปเกาะ
วิ่งเจ้าลงมาเลยวิ่ง
จะบูนลมซะหน่อยไม่ต้องแล้วล่ะ
ครับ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 
ได้ได้ไหมเอาศพมันไปเอาศพไป
เดี๋ยววิ่งออกมาก่อนเพื่อนใจเย็นอ๋อตายตายแล้ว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 
ห่อไปไปก่อนเพราะเมื่อกี้ห่อไป
ได้ครับได้ครับได้เลยครับได้เลยครับ
อยู่อยู่ไหนครับอยู่ไหนอยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยเขาไม่ได้พูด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 
มันมันกลับไม่ได้
ไปคันนู้นก็ได้
อ่าไปทางบ้านเขาเนี่ยเนี่ยจะได้แล้วเนี่ย พี่จะชุบมาไปจะตกอยู่ข้างหน้า
ไอ้ยังไว้ผักอ่ะ
เอา
เอามาก่อน
แต่ต้องกลับสอนอนะ
อ่าอ่าอ่า
จับไม่ได้นะ
เออกลับสอนอนะ
เออกลับสอนอก่อนนะไม่ให้มันตื่นมันรวบไม่เอาเนี่ยเอายึดไปยึด ไป
เห็นแล้วเห็นแล้วยิงยิงล้อให้หมดยิงล้อให้หมด
แตกมีสี่ล้อโดนสไปแท็บอ่าเป็นแท็กอยู่ตรงอ่า กาลาดกาลาดกาลาด
เขาไปยิงล้อโดนเขาไปยิงล้อเร็ว
เขาไปยิงล้อ
ได้ศพไหม ไม่ได้ศพปะได้กี่ตัว
พี่ดูตรงไหนแล้ว
สองไหม
คนยิงคนเร็ว
สองได้สอง
ไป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 เลยไปเลย
แต่แล้วปืนแล้ว
ไปทางไหนพี่
ทางกาลาดไปทางกาลาด
มีเคสหนึ่งก็
พวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึงปุ้มตุ้มซูเปอร์เกิร์ลกูเต็มละอู้อู้แล้วก็ จี ที ไอ อีกอู้อู้ get it มาได้ real life อู้อู้อู้เลยฮะอู้ feel like you king feel like this this deep around เมือง Familiecity.